อ่ากราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับมังกรสัตว์ขี่สุดหล่อเท่นะครับ ผมค่อนข้างจะตื่นเต้นมากนะครับ <laughs> คือเห็นแต่เขาใช้นะครับเพิ่งเพิ่งได้เหมือนกันนะแต่ผมจะมาบอกวิธีได้ด้วยนะครับ คือ มังกรเนี่ยผมได้รับฟรีนะครับ เป็นของฟรีที่ ไม่เหมือนจะฟรี <laughs> เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมามาดูกันนะครับ มันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูตอนขี่มันก่อนดีกว่านะมันจะเป็นยังไงนะ เนี่ยดูนี่ครับ อ่า <laughs> เนี่ย เวลาขี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมบอกแล้วแบบ โคตรขวาง <laughs> โคตรเปลืองพื้นที่แมปมากๆนะครับคือถ้าอยู่กันหลายคนเนี่ยเราจะเด่นมากเลย ดูดิครับ ใหญ่ที่จริง ที่จริงมันใหญ่มากนะครับถ้าเทียบกับสัตว์ขี่ปกตินะ ผมมองว่ามันค่อนข้างหล่อเท่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีได้มาดีกว่านะครับ วิธีได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะคือผมได้จากตัวนี้นะครับ ยอดฝีมือมังกรนะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือจะเป็นการแบบ มันจะเป็นเหมือนเอ่อ อารมณ์ประมาณตารางนะครับตาราง ทุกคนเคยเล่นเกมสุ่มลูกเต๋าหรือครับที่สุ่มลูกเต๋าในหน้าไหนก็จะเดินไปหน้านั้นนะแต่นี่มันไม่เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ มันจะเป็นตารางตารางแบบนี้เนาะแต่การจะเคลื่อนที่ไปหนึ่งครั้งอ่ะเราต้องใช้จ่ายคือเราต้องใช้เพชรใช้ใช้เพชรออกไปอ่ะเราจะซื้ออะไรก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างอันเนี้ยการเคลื่อนที่ครั้งถัดไปเนี่ยผมใช้จ่าย สามพัน สามพันสี่ร้อยสิบสอง เพชรนะครับถ้าผมใช้เพชรไป สามพันสี่ร้อยสิบสอง เพชรเนี่ย ผมจะเคลื่อนไปช่องหนึ่งนะครับเออ ผมจะเคลื่อนผมจะเคลื่อนไปช่องหนึ่งนะครับเนี่ยแล้วผมก็จะได้อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้อ่ะเราต้องกดรับไหมหรือว่ายังไงนะครับคำตอบคือไม่นะครับ ถ้าเราเคลื่อนที่เสร็จอ่ะเขาจะรับให้เราเองนะครับเออเป็นระบบที่ดี เนี่ยเขาจะส่งมาทางเมลนะครับอันนี้คือผมเคลื่อนที่ไปสอง สองครั้งก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่นะ อ่ะตรงนี้นะครับเนี่ยสองช่องนี้นะครับหนึ่งสองช่องนี้นะครับ คือเราก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคือมันจะเป็นการใช้จ่ายสะสมเนาะ คือ มันมันจะมีครั้งจำกัดเลยนะครับต่อวันเนาะถ้าผมจะไม่ผิดนะรู้สึกว่าจะสี่ครั้งนะสี่ครั้งต่อวันหรือเปล่า คือแต่ละครั้งอ่ะมันมันยิ่งแบบสะสมยอดเยอะขึ้นนะครับเรายิ่งต้องใช้จ่ายเยอะขึ้นนะครับอ่ะแล้วนี่คือตัวต่อไปเนี่ยตัวต่อไปที่ผมจะได้ใช้จ่ายครบเนี่ยนะ ยังยังอีกยาวไกลนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ แต่ตัวที่ผมใช้อยู่จะเป็นเป็นตัวก่อนหน้านี้นะครับ แต่มันมันจะอยู่ตัวสุดท้ายเหมือนกันเนาะที่สุดท้ายเหมือนกันนะครับแล้วระหว่างทางอ่ะเราจะได้ของพวกนี้เนี่ยนะครับ พวกกรอบรูปนะครับ พวกโบนัสคืนโบนัสคืนนี่คืออะไรคือเขาจะให้เพชรเราคืนนะครับ แต่เราจะได้ได้คืนเป็นแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะแต่มันผมมองว่ามันก็ยังดีนะครับ ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมไปอัพพลังให้ดูนะครับเนี่ยถ้าเรามีซ้ำแล้วนะครับ เนี่ยถ้าผมมีซ้ำแล้วเหมือนในเนี่ยมันกรอบรูปมังกรเนี่ยนะครับมันกรอบ bubble นะครับกรอบ bubble มังกรเนี่ยผมสามารถอัพเวลได้นะครับ เราจะได้พลังห้าพันเนาะอ่ะก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีได้รับมังกรแล้วก็การขี่มังกรสุดหล่อเท่นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย